ผมว่าเหรอ <laughs> ไม่มีอะไร เปล่าแกล้งพี่นัท <laughs> เอาปืนไปจ่อหน้าพี่นัท เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย มันทำอะไรมันจะยิงเราเหรอ เฮ้ย ผมเห็นแล้ว โดน พี่นัทผมเห็นแล้วมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงที่ผมมันอยู่ตรงที่ผม mark ไว้เลยพี่นัทก้อนหินนั้นน่ะ ผมกินยาน้ำมันนึงแล้วผมจะออกไปส่องต่อ ตรงไหนอะ โดน น็อกตัวหนึ่ง ผมกำลังไปผมกำลังไปช่วยพี่นัทนะ นัทช่วยฟังเสียงหน่อยนะพี่ มัน เข้าวงดีกว่าพี่ไปดักในวงเดี๋ยวาพี่ เฮ้ยไอ้เหี้ยผมกระสุนหมด ผมกระสุนหมดไอ้เหี้ย กำลัง reload อยู่เลยว่ะ ไอ้ตัวนั้นน่าจะเจ็บหนักผมยิง อะไรพี่มันอะไร มันอะไรพี่มันอะไร มันเยอะว่ะ เพื่อนมันน่าจะลงกับเราว่ะพี่ บีรักบีนะครับ ชื่นใจ เอาเหรอ แล้ว แล้วแล้วบีว่าบีลองกินกัน กินไหม บีลองดู อร่อยนะบี ไม่ได้กิน น้ำที่ไหนเฮ้ย ถุงอยู่ไหนวะ แต่ตัวเอาเอาแขวนดีกว่า กูละแก่ไอ้สัตว์แต่กูยังโคเข ฮะ เกมอะไรพี่ พี่ต้องขอบเปล่าในโปรแกรมอันนั้นเวย์โปรตีนบี ก็ตอนครับตอนนี้ไม่ได้ออกกำลังกายไงเพราะว่าไม่ไหว ขอบในแอปอะพี่ใช้แอปอะไรอะ ไม่ก็ไม่ก็ปรับ resolution อะ ใช่ป่ะ ไงล่ะ ไม่เป็นไรพี่ชาย อันนี้เราลงตรงนี้กันหมดเลยเหรอเฮ้ยเชี่ยผมแยกไปไงดีกว่าวะ ผมแยกไปมาร์คต้มดีกว่า เดี๋ยวแม่งไม่ดี โอเคไม่มีลงไม่มีคนลงกับเราพี่นัทเราฟรีเราฟรี กูละแก่แล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้มันไม่พี่นัทผมติดคำพี่เบย์อะไอ้ที่เขากดเอฟเฟกต์อะแหลมแหลมพี่ผมกำลังโดนสายลับเกาะไหลบีถ่ายรูปได้ปะถ่ายรูปได้ปะถ่ายรูปได้ปะถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายเป็นคลิปด้วยนะถ่ายเป็นคลิปด้วย <laughs> อ้าวพี่เล่นอะไรอ่ะพี่เล่นพับจี เอส เอ็ม จี เอส เอ็ม จี ปืนกลหนักเหรอเฮ้ย
อุ้ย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 เป็นไรปะเป็นไรปะโอ้ยแฮมสเตอร์หล่นแฮมสเตอร์หล่นเออหล่นพี่หล่นจากตัวผมเนี่ย
เออเจ๊เป็นไรเปล่า
บีบีลองวางดูหน่อยบีลองวางดูหน่อยลองวางดูหน่อยปกติปะโอเค <laughs> ไอ้เชี่ยใจวายเลย
เจ็บ
บีใจวายเกือบได้นึกว่านึกว่านึกว่าแหลมจะกลับดาวแล้วนึกว่าสายลับจะกลับดาวแล้วชิบหายเลยนั้นเมื่อกี้ผมแม่งใจใจแทบวายอ่ะโอ้แม่งผมกลัวเลยเนี่ยมันน่ารักอ่ะสายลับอ่ะโอเคผมก็ได้ยินอย่างนี้ผมก็สบายใจอันนี้คือใครยิงอ่ะเล่นคาได้ไหมพี่นัทแต่ว่าผมไม่มีสโคปไกลเลยแต่ผมชอบเล่นคา
บีสายลับมันไม่เป็นไรแน่ๆใช่ปะ
แม่งใจจะวายจริงนะเนี่ยเขาเขาเขากลัวมันเจ็บอ่ะแม่งยิ่งรักมันอยู่ด้วยตอนเนี้ยสายลับเนี่ยรู้สึกผิดเลยโอ้โหเชี่ยไม่มีสโคปไกลเลยกลเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกเขาเรียกว่าเกลือชิบหายนั้นตรง mark สองมีคนฟาร์มป่ะพี่ ผมว่าน่าน่าจะมีน่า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 จะทีมมาฟาร์มเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยผมกำลังไปโอ้โหแล้วผมไม่มี scope ด้วย ผมจะไปช่วยทันไหมเนี่ยโอ้ยเหี้ยตายหมดเลย เออแตก เหี้ย มันอยู่ไหนกันอะ โอ้ยเหี้ย
โอ้ย เหี้ยเห็นกูพอดีเลยสัตว์ ตุย หึ